หลักสิบนะ อาจจะไปขายได้หลักแสนนะ
อืม
ซื้อ150
150ขาย
15,000
15,000 ยังยิงยังบ้าเป่ายิงชุบ
ไอ้นี่มันดวงมืด นี่ไงของเด็ด
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มี mission นะครับ
ครับ
อยู่กันที่สะพานเหล็กเอ้ย
ไม่ใช่
อยู่กันที่คลองถมนะครับรู้จักคลองถมอยู่แล้วนะ เป็นที่ตลาดที่หนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าของเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเปิดเฉพาะวันเสาร์วันเดียว mission ของเราวันนี้นะครับ เราก็จะมาหาของหลุดนะครับ ที่ตลาดคลองถม คลองถมนี่เปิดแค่วันเดียวนะ เพราะฉะนั้นโอกาสแค่อาทิตย์ละ1วัน
อ่าฮะ เออ
มึงจะหาของนะครับ mission วันนี้คือ ของหลุดล้วนๆเลย
แล้ว
ปนแบบว่าความรู้สึกที่กูอยากจะแต่งร้านด้วย ก็เลยแบบ อยากจะมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆน่าจะได้ของบ้างแหละวันนี้
โอเค อืม
Check the mic and make sure it sound right, boy.
โหนี่ art toy ทั้งนั้นเลยครับ เชียนน่ารักว่ะ ตัวอะไรวะ แต่บอกก่อนว่างานพวกนี้ผมไม่ถนัดเลย ดูไม่เป็นเลย
อืมต้องให้เตยดูอ่ะ
ซื้อไปมั่วหมด เพราะนั้นเราไปโซนอื่นกันก่อนดีกว่า ตอนนี้มันเท่าไหร่อะกี่โมงอะ
ตอนนี้ประมาณ5 โมงอยู่
5 โมงอยู่ แล้วก็เดินส่องเหมือนอย่างที่ผมบอกเห็นป่ะเขาจะมีร้านมาตั้งก่อนอะไรเงี้ย
อืมแอ
อันนี้ตัวเท่าไหร่พี่
ปกติ3,700เหลือ2,500
เนี่ยอย่างเงี้ยเราแม่งไม่ได้เก่งมากไงแต่เราต้องหาให้เจอ
ได้อะไรโจ
นี่น่าจะเป็นเฟดดี้ครับ
เฟดดี้
987
เท่าไหร่เหรอ
1,800
เฮ้ยราคา
แต่ว่ามันสภาพ
มันไม่มีเล็บป่ะเนี่ย
มันไม่มีหมวกด้วย เล็บก็น่าจะหลุดไปละ150หน้ายางด้วย อันนี้น่าซื้อได้ ราคาซื้อได้ อันนี้เท่าไหร่150เหรอ โอเค เอาตัวนี้ครับ แต่ตัวหนึ่ง
ได้อะไร
เทเลทับบี้ อันนี้ชื่อ โพ
โทรเหรอ
ลืมบอกว่าเรามาด้วยงบ10,000 บาท
20,000 บาท
หักไปชิง
กระชิง
จะชิง
เท่าไหร่นะนี่
150
150เอ้ยอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ450
เฮ้ยแปลงร่างเลย สวยดีว่ะ มาไรเดอร์อะไรนะ
นี่คือมาไรเดอร์อากิโตะครับลองใส่ให้ธนูดิ
นูป๊าป๊าฝากถือแป๊บนึงได้ปะ แล้วป๊า ป๊าจะใส่นี้ให้ ใส่ปะ ไม่ใช่ใส่เอวลูก นี่มาไรเดอร์
ลองได้ไหมครับ ลองให้เด็ก อันนี้ไฟยังติดอยู่ใช่ไหมครับ หรือว่า
อุ้ยแปลงร่างเลยอ่ะ ชอบปะ เปิดไป ถ่านไม่ติดแล้ว
เนี่ยมันจะกดตรงนี้อ่ะ
ไม่มีถ่านแล้วนี่
มันก็จะมีแบบมือ
ไม่มีแล้ว พังแล้วลูก เคยดูเหรอไม่เคยดูเนาะ
น่าจะยังไม่นี่ ยังไม่ได้เสียฐานมั้ง
เนี่ย มีอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรนะ
อุปกรณ์
ซาวเบล
เออ ทันหรือเปล่า <laughs> นี่ก็คือเทปคาสเซ็ตนะ
ทันไหม เจอคาสเซ็ตด้วย
อืม
เจอแล้วครับนี่เป็นงานที่ บอกว่า
Star Wars งานเก่า
ถ้ามันเจอแบบต่ำกว่า80ลงไปคือมีราคามาก
ขายได้เนี่ย35พี่หน้าร้านถูกมากแล้ว
1996
อีก10 ปีก็แพงแล้ว
มิกกี้เมาส์นี่เท่าไหร่อะครับ
อันไหนครับพี่
ตัวโทรศัพท์เนี่ย
มันขาดไอ้นั่นน่ะถ้าเอาอ่ะผมให้1,300พี่
ผมชอบมากมิกกี้เมาส์อะตัว
อืม
1,300แต่ว่ามันขาดโทรศัพท์ไง
ไหน กาบาบุตะ
กับว่าบุตะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะชื่อลูกเปล่า
เออ
เฮ้ยมีโปเตโต้เฮดด้วยนะ
พี่เท่าไหร่อ่ะ ที่พี่ถืออ่ะ
เนี่ยระบบมันไม่ติดนะ
มันเล่นไม่ได้เลยใช่ปะพอดูนะ
มันมีตัวข้างใน
โอ้ยนี่มัน Toy Story นี่
แล้วมันซ่อมได้ไหมอย่างเงี้ย
ถ้าเอาไปเปลี่ยนเฟืองก็ได้
แต่เครื่องติดธรรมดาแต่เฟืองเสีย
ระบบติดอยู่แต่เฟืองเสียเฟืองแตก
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
นึกถึงลูกค้าผมเขาชอบมากตอนนี้
เอ๊ะผมก็ชอบครับตัวนี้
ผมว่าจะซื้อไว้ฝากเขาอยู่
ใครครับ
ถ้าอันนี้ซื้อไปเป็นของฝากรถได้ไหมครับ400แล้วกันพี่ กลับมาพี่มา
ลบกระชิงอีกแล้วครับผม
จริงครับลบไปอีก400
ไหนดูหน่อย
ซื้อไปฝากลูกค้าครับลูกค้าชอบไม่เป็นไรครับ
มิวทูนะครับ นับว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่แบบโหดที่สุดนะครับในเจนหนึ่ง
นี่แล้วกันพี่ ยังไม่พอ
เรียบร้อย
มิวทู ใช่ปะ
ใช่มิวทู ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โจโจ โจ
ขนมอันนี้ก่อน เท่าไหร่พี่ตัวเนี้ย พี่ครับเท่าไหร่ครับ
เก๋เว้ย
พี่ยางด้วยลดได้ไหมครับพี่600 600แล้วกันพี่
<laughs>
เอ้ยหนึ่งพี่ โอ้โห
เอามีเกมนะมีเกมอ่ะ
มีเหมือนของกูเลย
เอาวะล่ะ
ไม่เอาผมไม่ชอบเสี่ยง ผมไม่คนไม่เล่นงานมานานนะครับพี่มา600 700นะ
เออ เอาดี
เอางั้นเหรอพี่เอาพี่ปากดิพี่
หาของเหรอ
นี่หาของแต่งร้านนะดิไอ้เหี้ยเจอลูกพี่เฉย
เออ
ได้ของยัง
ยังเพิ่งมาถึงเอง
หาของแต่งร้านพี่
นี่นะนี่มันเอาไป ถอดออกมา ใส่แชมพูบางทีใส่ยา
เฮ้ย อ๋อขวดแชมพู
เอน้ำยาล้างมือบีบออกมา
อ๋อมันบีบจากทางนี้เหรอ
ใช่ใส่ได้แต่ว่าส่วนมาก
เก๋ว่ะ
เท่ว่ะ
เขาก็จะเอาไปโชว์กันมากกว่า
600 เอา
<laughs> นี่คือการต่อราคาโดยที่แบบว่าจะ
ไอ้นี่
สบายๆนะ
อ่ะ600 700
ชนะ
ยังยิงยาวเบ้าเป่ายิงฉุบ
600 แล้วแต่พูดเลย
อ่ะ
ไอ้นี่มันดวงมืด
ยังยิงยางเบ้าเป่ายิงฉุบ ชุบชุบชุบเอ้ยเฮ้ยพี่เขาโกง
เอ้ย <laughs>
65 65เอาพี่เขา
ขอบคุณครับ
เออโอเคพี่650
ฝากร้านหน่อยพี่
ฝากร้านหน่อยครับพี่
นี่นะครับ
อภิรักษ์พี่อภิรักษ์ร้านชื่ออภิรักษ์เหรอครับพี่
ใช่ครับพี่
โอเคก็แวะมาได้นะครับพี่บอกว่า
ต่อราคาไป
เออมาต่อราคาเป่ายิงฉุบเอา
<laughs>
เจอของ
เจออะไร
450
อันนี้รถใน
ภาคหนึ่งภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่ง
ใช่ป่ะธนูบอกพี่พี่โทรชี้หน่อย ของทุกภาคเลยเหรอ ธนูมียัง อ๋อกดแล้วไปได้ฮะ เท่าไหร่อะพี่อันนี้ พี่ครับเซ็ตโตโตโรนั้นเท่าไหร่ ไอตัวที่อยู่ในกล่องครับ ที่เป็นโหลอะครับ อ๋อ อ๋อกล่องดนตรี ขอดูได้ไหม
ปกติผมหาโมเดลมันอยู่ แต่ว่าไม่เจอ
น่ารักอะ ธนูรู้จักปะเบาๆลูกใหญ่ยัง
ได้มาแล้ว3 คัน
2,000 กว่าบาทอะลูกยังไม่มีตังค์ซื้อ ขอบคุณนะครับ นี่ครับเรามาเจอเซียนนะครับ พี่ปาดนะครับเป็นพี่ที่เขาเคยขายรองเท้าด้วยกันแล้วตอนนี้ผันตัวมาเป็น collector เกี่ยวกับของเล่นพี่ปาดตอนนี้ก็คือกำลังหาตุ๊กตายางแบบตัวเนี้ย
ตุ๊กตาที่สมัยเมื่อก่อนเลย
เออแต่ว่าต้องบอกว่า ต้อง Star Wars นะ
อืม
บอกกันว่าต้อง Star Wars นะนี่ไม่รู้หลักสิบนะอาจจะไปขายได้หลักแสนนะ
อืม
พูดเบาพูดเบาได้แค่นี้ <laughs> โคตรพีกอะ ในมือนี่อะไรพี่ขอดูได้ไหม
มดแดงอ่ะ
มดแดงเจอแต่มดแดง
ตุ่นตัว20 บาทหมดเลยครับราคาเดียว
บอกราคาได้ไหมตอนที่เอาไปขายอะ
ถ้าตัวใหญ่ 50 บาท
คนพวกนี้ไม่ขายคนที่เก็บ
แล้วราคาตลาดอะ
มาตลาดอะ ตัว100 200
อ๋อ100 200เหรียญ100 100 200 ใช่ไหม
อ๋อเกินไปเกินไป
ฮะ
เกินไป
ราคาขายนะ
เฮ้ยบาทไม่ใช่เหรียญ
บาทอ๋อ
ก็ได้ตัวไหน
มาก็เป็นห่วงว่าโอ๊ย
ผมเคยได้ยินว่าโซนนั้นจะของเด็ดอยู่นะ
ใช่เหรอ
ผมดูจากช่องอื่นมา
ไปดิ จริงปะเนี่ย
จริงจริง
ว่ามางั้นก็ลองไปดู
เออเออลองไปดู นี่ไงของเด็ด
พี่ห้ามลงสื่อสาธารณะนะ
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวโดนจับนะผมโดนจับนะ
นี่ก็เป็นเสื้อมือสองที่แบบว่าบอกเลยว่าของดีเหมือนกัน
อืม
พี่คาไซส์อะไรครับ ไซส์ S เหรอ ขอบคุณครับ สวยเลยคา โอ้โหรู้ตูนครบเลย
อ๋อนี่งานแก้ว
ครบเซตเลย ครบเท่าไหร่เท่าไหร่พี่
เปิดอยู่2,500ถ้าเอา2,200
2,200โอเคพี่
เอานะ
ครับแล้วก็รวมอันนี้ด้วยรถ
เอา2,300มาลดไป
โอเคขอบคุณครับ
เท่าไหร่ชุดนี้
2,300รวมรถ200 300ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ ได้ของมาเป็นแก้วลูนี่ตูนครบเลย 8 ใบ
เออ แปดใบจบ
ว่าร้านนี้ของแจ๋วเลยใช้ได้เลยเพราะว่าผมก็เล็งๆไว้อยู่ว่าจะซื้อเพิ่มอยู่ผมไม่รู้จะซื้ออะไรดีอยากได้
โอ้นี่แพ้ทางกูเลยนะเนี่ย
หาทางเลยครับ
เออ
มืดมาแล้วครับความมืดมันมาเยือนแล้ว เท่าไหร่ครับ
ตัวนั้น3,000ครับ
3,000เป็นตัวที่ผมก็ขาย ใจเย็นลูก3,000
ลูกเก็บรักษาได้ก่อนแล้ว
หรอ งั้นจริงดิ ไม่ไหวอะลูกไม่ไหว ระวังลูกระวังระวัง
5,900เดี๋ยวผมต้องหาของให้พี่ อันนี้พี่เอาไหม ยัง 250
อนุเอาคันนี้ป่ะ 250
250
โอเคครับ เอาแทนสปอนบ๊อบวันนี้นะ โอเคนะรู้เรื่องชนหมัด ไม่งอแงนะ เอาอยากหาสปอนบ๊อบใช่ไหมตอนนี้ป๊าป๊าเอาเองแล้วกัน โอเคปะ ปังปอนฮะ
เห็นแล้ว เออ
มีหงอคงมีสไปเดอร์แมน มีมวยไทยด้วยแบทแมนนี่อะไรนินจาฮาโตริปะ
ก็ซิล่า เออ
ซูเปอร์แมน
Check the mic and make sure it sound right, boy.
มา ระหว่างนี้ก็เดินมาประมาณแบบครึ่งเรื่องแล้วแต่ว่า
มา
อาจจะถ่ายทำไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะว่าบรรยากาศอาจจะมืดด้วยแล้วก็คนเยอะมากด้วยนะครับผมอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะอาจจะเป็น insert เอาแล้วกันเนาะ
อืม
แต่ที่ผ่านมาทุกอาทิตย์เขาเรียกว่ามาล่าของหลุดของจริงเลยใน hunter ของจริงเมื่อก่อน collect Converse อย่างเดียวด้วยแต่เดี๋ยวนี้
อ่า
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วมา
ไปทิ้ง Converse แล้วมาสายการ์ตูนเฉยสายเขาเรียกว่าโมเดล
<laughs> ของเล่น แต่โมเดลวินเทจ
โอ้
ของเล่นวินเทจ
ก็จะบอกว่าคือตอนนี้มันเป็นแบบเปิดโลกมากเลยนะเพราะว่าโมเดลเล็กๆอย่างเงี้ยมาหาทีวี10
อ่า
บาท100อะไรเงี้ยพี่
หลักร้อย
แบบ หลักร้อยแล้วไปขายแบบเที่ยหลักหมื่นหลักแสนก็มี นี่ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะของแท้เลยบอกให้
ต้องมีความรู้ต้องมีความรู้หน่อย
ถ้าไม่มีความรู้มันก็หาไม่ได้หรอกเอาจริงต้องแบบศึกษานิดนึง
เออ เออ ถ้ามันไม่เยอะคงเขาคงไม่ทิ้ง Converse อ่ะ <laughs>
ใช่แล้ววันนี้ได้อะไรมาบ้างพี่โชว์ได้ไหม
อันนี้เหรอได้
แบบบอกราคาซื้อแล้วก็แบบว่าคาดว่าราคาตลาดมันน่าจะประมาณเท่าไหร่
อันนี้เป็นงานเก่าดิจิมอนนะที่
โอ้ยตัวนี้โคตรเก่า
ไม่รู้จริงๆพูดตรงว่าไม่รู้ชื่ออะไรแต่ว่าอยู่ในกลุ่มดิจิมอนไงแล้วเขาเล่นกันพวกนี้เล่นกันแพง
เออ
เท่าไหร่พี่ซื้อมาเท่าไหร่
150
150ขายเท่าไหร่
ขายประมาณ 4-5 พัน
เนี่ยครับเนี่ยนะครับของรุ่นที่แท้ทรูนะครับมีของจริงนะฮะ
ได้เยอะมีพวกมดแดง ได้
โอ้ยมดแดงด้วย
มดแดงเพิ่งได้มาตัวนี้เป็นงานเก่าปี80
อืม
โซดาไหนวะ
มันเป็น soft ใช่ป่ะพี่หรือว่า
เป็นเหมือนแบบ
โซดาประมาณ2,000
เป็นพลาสติก
ครับ
ปี80มันเป็นแบบ
เออ
เป็นเซตที่ทำพร้อมกับ Star Wars คือตอนนั้นมันเป็นแบรนด์ชื่อ
ครับ
Poppy ซื้อ
อ่าฮะ
ลิขสิทธิ์ Star Wars ไปทำด้วยกันแล้วมันเป็นแบบเป็นเซตเดียวกันมันเลยทำให้ตัวนี้ราคาดีดไปด้วย
ครับ อืม
อุ้ย
ซื้อ150
150ขาย
15,000
15,000
จริงดิพี่
เดี๋ยวช่วง นี่ครับ เห็นอย่างนี้นะครับ150 บาท ราคาลง eBay ปะอ้างอิงจาก eBay ปะ
อ้างอิงจาก
eBay นะแต่ว่า eBay
ศูนย์เพิ่มมาอีกสองตัว
อ้างอิงจากญี่ปุ่นนะ
ยิบ eBay ที่ N เขาเรียกว่าปิดประมูลนะครับ
ศูนย์เพิ่มมาอีกสองตัว
สุดจังเฮีย แต่ก็ต้องยอมอ่ะเนาะมันหาไม่ได้ของเงี้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่ความรู้
เออ
ก็
อืม
เดิมบางอันก็ซื้อมาสุ่มๆ
แต่ว่ามันก็เสี่ยงใช่ป่ะพี่เวลาบางทีซื้อมาก็มันก็ไม่ได้ขายออก
หวังว่า ไม่ แต่จริงๆความเสี่ยงมันแบบแค่หลักร้อยอะร้อยซื้อ
ใช่
เออ
120 200แค่นี้มันไม่ได้แบบเสี่ยงมาก
มันยอมได้มันเสียได้บอกให้มัน
เออ
อย่างมากแค่เสียพื้นที่ที่บ้านแค่นั้น
เสียได้
เออโจย้ายปะ
ย้ายไปไหน
ไม่ขายละเสื้อ
ไม่ขายแล้วเสื้อเดี๋ยวศึกษากับพี่ป่านเนี่ย
โอ้ย เห็นเสื้อรวยตาย
เออ
รับ
รวยอะไร
ผมเป็นศิษย์นะครับ
มีคอร์สสอนเปล่า
เดี๋ยวต้องมาบ่อยๆมาบ่อยๆเจอพี่
เออ
เออเดี๋ยวพยายาม
ป่านบ่อยๆ
จะไปที่ร้านโคตรไกลเลยอะไปแบบ ไม่มีเหตุผลที่จะไปเลยแบบไม่ได้
แต่ตอนนั้นก็เคยเดินมาแบบแล้วก็บอกเดินมาหาแล้วก็ถ่ายพี่ป่าดูนะว่าเอ้ยตัวนี้พี่ป่าก็ซื้อผมไปอยู่นะ
เออ
ซื้อไปเท่าไหร่พี่400-500ไม่รู้ก็ขายไปกี่หมื่นแล้ว เจพี่ไปก่อนเดี๋ยวผมกลับก่อน
ได้ ได้เจอกัน
ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าฟ้าฝนมันกำลังจะ
เออ
เนี่ยดูฟังเสียงลม
เออเนี่ยเสียงลมน่าจะเข้านะ
น่า จะไม่รอดนะคืนนี้น่าจะตกนะผมก็เลยว่าอาจจะต้องรีบเดินแล้วอาจจะไม่ได้ถ่ายทำแล้วนะครับวันนี้ยังไงวันนี้ก็แบบถ้ารอไปสรุปดูที่ร้านแล้วกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง
เออว่าเราซื้ออะไรบ้างใช่
แต่อยากจะซื้อให้ครบงบนั่นแหละแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาจะตั้งกันถึงหรือเปล่าแล้วแบบลูกงอแงด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านอีกทีหนึ่งร้านโอเคบ๊ายบาย
ครับ
ก็ว้ามาคือเมื่อวานเนี่ยจะบอกว่าพอเราคัดปุ๊บฝนตกเลย
ใช่
ใช่เลยไม่ได้ถ่ายทำต่อเลยเสียดายโอกาสมากคือแบบไปทั้งทีเนาะเดินจริงๆได้ประมาณ30 นาทีไม่เกินเลยประมาณชั่วโมงหนึ่งอะอย่างเต็มแม็กเลยเดินเต็มๆจริงๆนะกำลังจะไปเลือกเข้าโซนเฟอร์นิเจอร์เข้าโซนแบบของมือสองที่มันแบบบูมบูมคนเยอะๆเนาะคนกำลังล้อมๆกันอะ
ใช่ ใช่
ร้านเพิ่งตั้งเสร็จพอสักเราคัดปุ๊บ
ใช่ ตกเลย
ฝนตกเลย วันนี้ก็ต้องมาเปิดคลิปที่ร้านอย่างนี้นะครับเพราะกลับมาแล้วก็ลูกค้าเยอะเต็มร้านเลยเราก็เลยถ่ายทำไม่ได้นะครับก็มาตอนที่วันนี้เรามาสรุปของที่ได้มากันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกคือผมตั้งชื่อแล้วเรียบร้อยแล้วตัวเนี้ยกกด
อือฮึ กกดไปย่อกันเอาเอง
คาดว่าน่าจะเป็นไมค์เราในอนาคตไว้ใช้สัมภาษณ์
<laughs> เออ
นะเป็นตัวนี้นะครับกกดนะครับได้มาในราคาย่อมเยามากแล้วก็น่ารักมากด้วยนะครับชิ้นนี้ถือเป็นชิ้นที่ชอบที่สุดของการของวันนี้
ถูก และแถมว่ามันเป็นกิจกรรมเนี่ยนะที่เราไปเล่นกับเจ้าของร้านอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นเซตแก้วลูนี่ตูนเนี่ยครับมี2 4 6 8ใบ เซตนี้ก็ได้มาราคาไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพง
แต่จบนะ
นะครับแต่จบเหมาะกับแบบไปสะสมก็จบเลยชุดนี้ครับลูนี่ตูนครบทุกตัวนะก็เนี่ยส่วนมากเป็นตัวตาเทเลทับบี้
ครับ เออตกนะ
ก็มีมิวทูนะครับ
มีทู
ดิจิมอน
เอ้ยโปเกมอน
นี่
นี่
โปเกมอนนะครับมีแค่นี้ที่เราได้มาเพราะจริงๆแอบ fail เดี๋ยวเราจะไปซ้ำกันต่อแล้วกัน
เออ
แต่อยากให้เรา request อยากให้เราไปที่ไหนบอกได้นะตอนนี้คือมีแผนอยู่ในหัวแล้ว
อืม
ตลาดอยู่แถวสมุทรปราการ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตลาดสังกะสี
ใช่ใช่
spoil ไปก่อนแล้วกันว่าเราอยากไปนะฮะถ้าเกิดใครมีตลาดแนะนำเราไปด้วยก็ดีนะ
ครับ
ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสนุกสนุกแล้วกันไม่ได้ซีเรียสมากนะครับแต่แอบ
อืม
fail นิดนึงว่าฝนแม่งตกเราแม่งยังได้ของแค่นี้เองถ้าใครอยากไปก็ตลาดคลองถมนะครับเปิดแค่วันเสาร์นะประมาณ 5-6 โมงนะฮะ
ข้างๆกับธนาคารไทยพาณิชย์อ่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด
กดไลค์
sub กดไลค์ให้โจด้วยนะฮะกดหัวใจรัวๆมาด้วยนะ
ครับก็ แล้วนี่ก็
โอเคก็ถ้าเกิดชอบก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าอยากให้ไปที่ไหนหรืออะไรยังไงนะครับพร้อมรับฟังทุกคำติชมครับผมวันนี้ก็ไปก่อนฮะสวัสดีครับผม
ครับ
มิสเตอร์กกด.